อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาสอนลง mpClothes ใน จี ที เอ mod นะครับผม <laughs> ใน GTA V นะฮะก็มันเป็น mod เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับผม อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคนนะฮะโหลดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ก่อนเนาะ โหลดมาปุ๊บทุกคนก็จะได้ลิงก์อันนี้มานะครับผม อ่า เอ้ย <laughs> ก็จะได้ไฟล์อันนี้มาเนาะ ให้ทุกคนนะฮะแตกไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้พอเราแตกไฟล์ปุ๊บเราจะได้โฟลเดอร์ของ mpClothes เข้ามาใช่ไหม ให้เรากดคลิกซ้ายครับเอ้ยให้เรากดคลิกขวาครับผม กดเปลี่ยนชื่อครับ กด Ctrl C ครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ไปวางที่ไหนก็ได้นะครับผม กด Ctrl V แล้วก็เราจะได้ M เป็น mpClothes อย่างนี้นะครับผม โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บเอาไว้เนาะ ต่อมานะครับผม ให้กด OpenIV ขึ้นมาครับ อ่ะ กด Windows ครับ อืม เราเดี๋ยวรอสักครู่นะ พักคลิปแป๊บ อ่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วปุ๊บให้เรากดคำว่า edit mode ครับ กด yes เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ให้เราไปที่ ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคครับผมมาแล้ว อ่ะ ก็ต่อมานะครับผม มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหม ให้เราไปที่ folder mod ครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ครับ ดี แอล ซี pack ครับ อ่ะ แล้วก็เอาเจ้าตัวของ mpClothes นะครับผม ลากเข้าไป เอาลืมกด edit mode งงเวอร์ อ่ะ แล้วก็เอา mpClothes ครับผมวางวางเข้าไปเนาะ มันก็จะอยู่ตรงไหนเอ่ย mpClothes อ่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ให้เรากลับไปนะครับ กลับไป กลับไป เป็น folder mod นะครับผม มาที่ เอ่อ อัปเดตครับ มาที่ common ครับ มาที่ data ครับ แล้วก็หาคำว่า ดี แอล ซี list ครับผม กด edit ครับ แล้วก็เลื่อนมาสุดเลยครับผม แล้วก็ก๊อปเอ่อบรรทัดไหนบรรทัดหนึ่งนะครับ Ctrl C ครับ Enter ครับ Ctrl V ครับผม แล้วก็ไปที่ <laughs> ไปที่ <laughs> ไปที่อันนี้ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกมาครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับผม เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนกันข้อความเหมือนกันใช่ไหม ให้กดลบไปครับ แล้วก็ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้วางเข้าไปครับ กด save ครับผม อ่า เรียบร้อย ทีนี้ให้เรา เอ๊ะ ฉันบันทึกเลยฉัน stream มา อ๋อ บันทึก อ่ะ ทีนี้ เอ่อ มาที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ครับ ดี แอล ซี Pack ครับผม หาไฟล์ mpClothes ครับ อ่ะ เอ็ม พี Close ไหนวะ ทำไมฉันไม่เห็น เอ็ม พี Close จะใส่ละลาเออนี่ไง อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ถามว่า common นะครับ data อ่ะ ซึ่งสองอันนี้ก็คือจะเป็นชุดของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผม ซึ่งชุดของผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยมีลิงก์แจกให้ในลิงก์นะครับผมสามารถเอาพวกสามารถเอาลิงก์นั้นนะครับผมสามารถเอาลิงก์นั้นปุ๊บกดโหลดโหลดเข้ามาปุ๊บแล้วก็คัดลอกแล้วก็มาวางตรงนี้ได้นะครับผมแทนที่สองตรงนี้ได้แล้วมันเป็นชุดฟรีนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่อยากได้ชุดสวยๆชุดน่ารักน่ารักนอกจากนี้นะครับผมก็สามารถซื้อได้เพิ่มเติมที่ร้าน asanick Shop นะครับผมมีขาย mod แล้วก็ขายเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆเยอะเลยเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากได้ใครสนใจที่อยากจะซื้อเสื้อเท่ๆหรือว่าเสื้ออะไรถ่ายรูปแบบมือสมัครใหม่เนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทาง Discord ร้านนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย